ททท.จัดโครงการ Amazing Thailand Culinary City ร่วมยกระดับและสร้างคุณค่าอาหารไทยสู่สากล เพื่อต่อยอดประเทศไทย เป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวเชิงอาหาร นายฉัททันต์ กุญชร ณ อยุธยา รองผู้ว่าการด้านสื่อสารการตลาด การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย แถลงข่าวเปิดตัวโครงการ Amazing Thailand Culinary City ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอาหาร ร่วมด้วยมิสเตอร์วินเซนต์ เชฟมิชลินสตาร์สองดาว ประจำอาหาร โรงแรมเลอบัวแอสเตททาวเวอร์ และนางสาววิสาหวังศุภชาติ Food Blogger เจ้าของช่อง TikTok Bon Appetit บี เค เค นำเสนอนวัตกรรมในการสร้างประสบการณ์ที่มีคุณค่า High Touch นำไปสู่การพัฒนาเศรษฐกิจระดับภูมิภาค ภายใต้เศรษฐกิจสร้างสรรค์ Creative Economy มุ่งให้เกิดการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงอาหาร และความยั่งยืนภายใต้แนวคิดเศรษฐกิจ บี ซี จี
ครับก็การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับได้จัดงานแถลงข่าว Amazing Thailand Culinary City ในวันนี้นะครับเพื่อ เป็นการประชาสัมพันธ์นะครับงานใหญ่นะครับทางด้านการท่องเที่ยวเชิงอาหารที่ททท.นะครับจะจัดในระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด มิถุนายนเอ้ย สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับแล้วก็วันที่ หนึ่ง กับ สอง มิถุนายนที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แล้วก็อีก ห้า ที่นะครับในภูมิภาคนะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอาหารของไทยนะครับ โดยที่จะมีผู้ประกอบการ นะครับทางการท่องเที่ยวเชิงอาหารนะครับมา ออกงานออกบูธนะครับได้มาพบกับผู้ซื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทนำเที่ยวของไทยเองหรือของต่างประเทศนะครับแล้วก็ผู้ที่สนใจเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงอาหารนะครับก็เรียนเชิญนะครับจะมี สาม ส่วนด้วยกันเป็นหลักนะครับก็คือ Farm to Table นะครับก็คืออาหาร สดๆเลยนะครับที่ ปลูกกันในฟาร์มหรือว่าเลี้ยงกันที่ฟาร์มต่างๆนะครับแล้วก็มีการทำอาหารในสถานที่นั้นนะครับมีทัวร์อาหารนะครับโดยเฉพาะในกรุงเทพนะครับไม่ว่าจะโดยพาหนะต่างๆแล้วก็ทัวร์ในลักษณะต่างๆนะครับแล้วก็โรงเรียนสอนทำอาหารนะครับโดยเฉพาะโรงเรียนสอนทำอาหารไทยมาร่วมกันหลายรายมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นครั้งแรกที่ททท.จัดงานประเภทนี้เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอาหารของไทยครับพิเศษของงานนะครับอันแรกเลยก็คือเราจะเรียกว่าเป็นส่วนของ บี ทู บี นะครับก็คือ ผู้ขายเนี่ยนะครับก็คือพวกที่ผมได้กล่าวเรียนให้ทราบเนี่ยนะครับเป็นครั้งแรกที่เขาจะมีโอกาสได้มาพบกับผู้ซื้อนะครับก็คือส่วนใหญ่แล้วจะเป็นบริษัททัวร์นะครับที่ซื้อรายการอาหาร รายการทัวร์อาหารนะครับให้ลูกค้าเขานะครับนั่นคือความพิเศษนะครับแต่ว่าความพิเศษจริงๆแล้วเนี่ยเป็นการรวมตัวครับครั้งแรกนะครับของเมืองไทยที่ ใครสนใจเรื่องการท่องเที่ยวการกินเนี่ยนะครับบวกด้วยกันเนี่ยนะครับต้องมาต้องมางานนี้เลยนะความคาดหวังเนี่ยก็แน่นอนครับเราอยากให้มีคนที่รับรู้เรื่องการท่องเที่ยวเชิงอาหารมากขึ้นนะครับนำไปสู่ การดำเนินการธุรกิจนะครับนำไปสู่การซื้อบริการต่างๆที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเชิงอาหารนะครับแต่ว่าในขั้นต้นเลยครับ ยอดขายที่แต่ละผู้ประกอบการเขาจะทำได้เนี่ยครับยังไม่สำคัญเท่ากับการรับรู้ครับนะครับเราเชื่อว่าการท่องเที่ยวเชิงอาหารของไทยนี่ไม่แพ้ใครในโลกนะครับก็อยากจะสร้างการรับรู้แล้วก็สร้างความแพร่หลายในเรื่องนี้ครับท้ายนี้นะครับอยากจะเรียนเชิญทุกคนนะครับไม่ท่านไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นบริษัททัวร์นะครับท่านเป็นใครก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าสนใจเรื่องการท่องเที่ยวเชิงอาหารนะครับสนใจว่าการท่องเที่ยวแล้วก็การกินมันไปกันได้อย่างไรนะครับต้องขอให้ไปงานนี้นะครับเป็นครั้งแรกจริงๆนะครับที่ททท.จัดนะครับแล้วก็ เป็น ผู้ประกอบการนี่มาจากทุกภูมิภาคเลยนะครับในไทยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านไปงานนี้ท่านจะได้พูดคุยกับผู้ประกอบการและท่านจะได้รับความรู้แล้วก็เราเชื่อว่ามันจะเป็นการเสริมสร้างประสบการณ์การท่องเที่ยวที่ดีให้กับทุกคนครับ